เอาเป็น
เอาเอาเอาสองแล้วกันเอาเลขสอง
เอาเลขสองมาต่อเลย
เลขสองครับใบที่สอง
สองครับ อย่าบอกว่า เอ ไอ generate นะ อย่าบอกนะ ดูใกล้ๆแล้วเป็นไง real ไหม real แล้ว real มากด้วยใช่ไหมเออ real มาก
โอ้โห
คุณไปจับไม้จับมือเอียงตัวกันทำไมฮะยังไงฮะเล่าหน่อยสิครับ
โห
แล้วไปหลายที่ด้วย
อะยังไงครับ
ความรู้สึกผมอะ มันบอกว่าปาเก้
มันมาเก้เหรอ
แต่มันย้ำมันหลายคลิปเลย
มันยังเออมันหลายคลิปมาก
มันอาจจะหนีไม่พ้นนะฮะ เอาเอาแฟนๆว่าไงแฟนๆ
ผมว่าอ่ะอันนี้เรียวคือคือคือคอนเทนต์มัน มันมันใครเขาก็ทำกันอ่ะเข้าใจปะ
เออ
ใช่ปะนึกออกไหม เพื่อนกันเขาทำกันอย่างนี้ก็ไม่อยู่ปกติ อ่า
อ้าวทำทำไมเราจะเล่นกันแบบนี้ไม่ได้
เออไปเล่นกันเฉยๆอ่า
เออเราก็เป็นเพื่อนที่จริงใจกันไง
เออ
เออเขาเล่นกัน
สรุปว่า
มันมันเรียวเพื่อนเพื่อนแท้
อันนี้เรียวนะวันนี้เรียว
เออ real ที่คลิปหรือ real ที่ความรู้สึก
เออ
คลิปคลิป
คลิปนะคลิป
คลิปเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นแบบว่า challenge ที่ดังใน TikTok ตอนนั้น
อ่า
แต่เราเลยทำถ่ายไว้นานมากครับ
โหถ่ายไว้นานมากเลยนะครับถ่ายไว้นานมากแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นด้วย
อ่า
นี่ผมนึกว่าจะลืมไปแล้วนะครับเนี่ย
งานนี้เท่านั้นเนาะ
งานนี้เท่านั้น
ครับ
อ่าเห็นไหมล่ะพิเศษจริง
ดูไปดูมาก็ก็มันก็ดูน่ารักอยู่ครับก็ก็ดูดี
น่ารักไหม น่าร
เพื่อนัเพื่อนเขาเล่นกันน่ารักเนาะ
ก